สวัสดีค่ะ ค่ำคืนแห่งความสุขแบบนี้แก่แล้วนะคะ <coughs> เป็นไงเนาะกินข้าวแลงกันแล้วบ่เนาะ มื้อนี้เก๋ก็ยังอยู่บ้านเก่านะจ้า บรรยากาศที่ฟาร์มนะคะ อ่า มีคนถามว่าเปิดร้านอาหารบ่ บ่ได้เปิดเด้อค่ะ คือบรรยากาศคือเปิดร้านอาหารบ่ได้เปิดเด้อจ้า เป็นแบบจริงๆบ้านเก๋ก็ ขายของชำ ขายสินค้าเกษตร อ่า หัวใจหลักของ ของเก๋เกษตรก็คือเรื่องแหนแดงนะคะ ถ้ามีการแปรรูปก็คือแปรรูปน้ำหม่อนนะคะ ส่วนที่บรรยากาศที่ฟาร์มเนี่ยก็จะเป็นแบบ เหมือนจะชิล relax นะคะ ซึ่งเราก็ทำงาน ทำสวนมาทั้งวันนะคะ เราก็จะมีการมุมผ่อนคลายนี่นะคะ ก็จะแบบร้องเพลงที่ตั้งโน้ตนะคะ แล้วก็แบบเขาเรียกว่าการเฮ็ดเกษตรแบบ มีเขาเรียกว่า มีสไตล์ story ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะคะ ซึ่งเก๋ก็เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจ มีการแปรรูปนะคะ แล้วก็เครือข่ายของกลุ่มเลี้ยงวัวนะคะ ซึ่งเก๋ก็เลี้ยงแหนแดงด้วยนะคะ แล้วก็เป็น Young Smart Farmer ด้วยนะคะ แต่อายุก็ เยอะแล้ว แต่ว่าช่วงที่เป็นก็ประมาณ สามสิบกว่าปีนะคะ ค่ะด้วยแบบชิลๆนี่แหละ วันไหนอะดีๆ ก็มาร้องเพลงผ่อนคลายสนุกสนานนะคะ ถ้าใครที่สนใจที่แบบมาร้องเพลง relax เนี่ย ก็ยินดีนะคะ บอกไว้ก่อนว่าเราไม่ได้เปิดร้านอาหาร แต่ว่ามาได้นะคะ มาได้เรายินดีต้อนรับ แต่ว่า มาก็คือแบบ มาเติมเต็มความสุขให้กันนะคะ ยินดีต้อนรับเสมอนะคะ